โอ้เป็น
ไอ ไอไอฝนตกบ่
แม่นจ้ะ ตกดีแท้เนาะ
อืม แต่กลางวันมันกลางวันมันดูมันไม่มีเข้าไปตกเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เออแดดร้อนนะงาดเอาปุ๊บปุ๊บตกเย็นมามันมันมากันจากไหนมันก็นัดกันไว้
หนูมาจากอันหมอชิตเด้นี่
เนี่ย
ตกตั้งแต่พุ่นเลยป้าดตัวจังหวัด ตกแห้งไงเลย
ไปหมอชิดไปทำอะไรไปทำงานเลยครับ
ไป ไปส่งพี่สาวกลับบ้านจ้ะ
อ๋อตอนที่สาวที่สาวอยู่จังหวัดอะไร
เอ่ออยู่ฝั่งลาวจ้ะ
อ๋อเจ้าเป็นคนลาวบ่
แม่นจ้ะ
เวียงเวียงจันทน์
สอนเขตจ้ะ
อืมก็ก็ก็เวียงจันทน์เนี่ยประเทศลาวเขาเวียงจันทน์เมืองหลวงเขาเนาะ
แม่นเมืองหลวงจะเป็นเวียงจันทน์
เนี่ย ไทยกับลาวพูดเหมือนกันเนาะ
จ้ะ <laughs>
พูดถ้าถ้าอยู่ภาคอีสานก็พูดเหมือนกันเลย
แม่ถ้าแม่นจ้ะถ้าอีสานแม่นเว้าคือกัน
ว่าว่าคือกัน จะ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 ไม่เหมือนกับเพี้ยนเพี้ยนหน่อยเนาะเออ่
ใช
ถ้าจะเป็นลาวพูดก็จะพูดเพราะกว่า จะอะไรนะ อ่าวัดจ้าวัดดีวัดดีเจ้า
เจ้าบอก สวัสดีจ้า
วัดดีไอ้เหมือนกับไอ้นั่นพูดไอ้อะไรคนไอ้ที่เล่นหนังอ่ะ
อ่าฮะ
ที่เล่นหนังไอเบียนะ
จ้ะ
ชื่ออะไรอ่ะที่เป็นลูกครึ่ง ลาวกับอะไรเนี่ย ไอ้พูดเพราะดีนะผมว่า
คน คนใดเนอกบัดนี้
ไอ้นั่นไอ้ชื่ออะไรนะที่เป็นหน้าตามันฝรั่งมันลูกครึ่งฝรั่งอ่ะ
เป็นดาราบ่
เออดาราเรื่องไอเบีย
อ๋อ อเล็กซานดราบ่
เออน่าจะใช่นะมันใช่มัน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 เล่นหนังเรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อเล่นกับเวียใช่ไหมใช่ใช่ใช่
เออเล่นหนังเรื่องอะไรนะเรื่องไอ้ไอ้
แม่น้ำโขงอะไรสักอย่าง
อะไร เออเกี่ยวกับพุ่มพวงเขานั่นแหละที่นี่ก็เล่นกันที่นี่มันก็ไปเรียนต่อที่ประเทศเรียนต่อต่างประเทศอีกสองปีแต่ทุกวันนี้มีผัวแล้วมั้งหายเงียบใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ ยังเห็นอยู่เด้
<laughs> เจ้
จ้ะ
เขามีครอบครัวยังไม่รู้นะ ตอนนี้
น่าจะยังนะ
อืมแล้วมีครอบครัวแล้วก็จบเนาะ
เห็นยังเล่นหนังอยู่เด้อ
เอออืม
โอ้ยทำไมมัน
เออหาเรื่องมาที่เล่นเอาไม่ได้หรอกฝนตก ไอ้ถ้ามันมันกระเทิบไปให้เราหน่อยนึงก็ได้นะ
อืม
ไม่กล้าออก
ฝนตกไผก็บ่ยอมไผได้เนาะ
เออไอ้ตรงโหกันย่ำกัน
ไผก็อยากอยากกลับบ้านเด้
ย่ำย่ำกันแน่หรอ
<laughs> ยอมกันแน่
เออไม่ย่ำเออ
<laughs> ยอมกันแน่เนาะ
อ่าอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวแห้งตกแห้งบัดนี้
ตกนานเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
อัน
เนาะ
ทั้งด่วนมันน้ำทั้งด่วนน่ะน้ำน้ำเต็มเลย
น้ำเจิงเลยน้ำน้ำน้ำจองเจิงเลยเพิ่นเพิ่นน้ำเจิง
ใช่ไหม
เออเพิ่นเลยเขาเรียกน้ำเนื้อเจิง
มัน มันมัน
<laughs> เจิงน้องอ่ะ
เออมันไหลมันไหลบ่ทันเนาะ
ก็เลย เออมันไหนมาท่านมาที่นี่กับโต
แต่หาว่าหยุดเนี่ย
มันเขาซอยป่ะครับ
บ่เข้าได้บ่
เฮ้ยซอยหน่อยว่าเขาได้ครับนะเออ
บ่เข้าก็บ่เป็นหยังจอดบนนี่ก็ได้น้องมารับอยู่
เออจอด เออ
เอ่อ
ไปซอยใดครับจอดตรงใดเขาอยู่เทิงกันเนาะ
อยู่เท่าละจอดเลยค่ะ
จ้าจ้าเพราะว่านี่น้องนี่น้องเออแต่มันเขาแล้วมันอันตรายเพราะว่า
นั่นไงน้องน้องรับนั่นไงน้อง จ้าจ้า
เพราะว่ามัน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 อัธยาศัยเขาบดีฝนตกน้ำหนามันบ่ถอยเนี่ยข้างหลังก็ชนต้นไม้
<laughs> บ่
<laughs> รถเด้อรถนี่ไม้ชนต้นไม้ไอ้เนี่ยนะไทย ไทยพังหน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่บ่นั่นหรอกว่าจะไฟบ่แตก
อ๋อจ้าจ้า
อันนี้เนาะ
จ้า